กับคู่ชกคนสำคัญครับ นักชกวัย ยี่สิบสาม ปีจาก ประเทศญี่ปุ่นครับ ชินชินอิจิ เอ็กซิดิคอนยิมครับ นักชกชาวญี่ปุ่น นำโชคนี่ฝากผลงานไว้ระยะหลังๆนี่บอกว่าโอ้ย โชว์ฟอร์มได้เข้าตาครับ ชนะซุปเปอร์ทีม ไฟล่าสุดมา ชนะน็อกศิลปะไทยเพชรเจริญวิทย์ครับ สองไฟสองน็อกครับสำหรับนักชกกำปั้นหนักอย่างนำโชคครับ ส่วนชินอิจิ นักชก
อ่ะยกแรกครับ นำโชค บุญลานนามวยไทยครับโอ้โหยี่ห้อนี้ไม่ต้องห่วงครับ ของอาจารย์บุญนำเกียรติบุษบาครับ ดุดันไม่เกรงใจขายทุกคนครับ
เสียงภาคนี่ไม่น่ากลัวเลยนะ อ่าละครับซ้ายกับขวาครับ นำโชคดูว่าวันนี้จะนำโชคนำชัยกลับเชียงใหม่ได้เหมือนชื่อหรือเปล่าครับ ถือว่าก็ไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าชินอิจิก็ดีกรีไม่ธรรมดาครับ ผ่านประสบการณ์การชกมวยไทยมาหลายสิบไฟครับ สามสิบไฟด้วยกัน แพ้ชนะวันนี้นี่ ต้องบอกว่าน้ำลายเหนียวคอแน่นอนครับมวยคู่นี้ นำโชคก็ประเภทอาวุธหนักแรงทุกลูกครับ ส่วนชินอิจิก็ เท่าที่สืบทราบมาครับประเภทหมัดคมครับเอาละครับ ลูกคมเจอลูกหนักเดี๋ยวก็ต้องมีใครร่วงปันบ้างแล้วครับวันนี้
เอาอีกแล้ว สืบทราบมาอีกแล้ว <laughs> ที่สืบทราบมาสี่คู่แรกหงายท้องกันหมดแล้ว เอาเดี๋ยวดูคู่นี้ครับ แหมชอบจริงๆสืบทราบ <laughs> เอา
สืบจริงแต่ทราบไม่ค่อยจริง
<laughs> ขยับเข้าไปครับแหมเดี๋ยวดูครับครบหรือไม่ครบยกครับคู่นี้ครับแข้งขวาเตะซ้ายคืนมา
ซ้ายกับขวาครับ ใครจะแม่นกว่าใครจะจับเป้าได้ก่อนกัน
อืม โอ้ที่พี่น้อยให้ส้มผมด้วยเนี่ยนั่งภาคอยู่เนี่ยนี่สภาเขาให้กล้วยกันนะ <laughs> ที่ให้ส้ม
แจกส้มแจกส้ม เผื่อคอแห้ง เผื่อจะไปสืบไปทราบอะไรข้างหลังเวทีอีก
ครับ
<laughs> มามาลุ้นกันต่อครับกระแทกยับซ้ายไปก่อนครับชินอิจิ มาเยือนก็จริงครับวันนี้แต่ไม่กลัวสักอย่างครับ พยายามเปิดเกมท้าดวลชวนทะเลาะไปก่อน
ยกแรกก็พยายามทยอยทยอยออกกันนะครับอ้าวหมัดหมัดขวาครับ แหมคัดมาสั้นๆครับแข้งขวาเตะไปซ้ายเตะคืนมาไม่โดนครับวืดวาด ชินอิจิครับซ้ายหน้าพยายามกระแทกครับ ใหญ่กว่าด้วยครับโอ้โหแข้งขวาครับ แข้งขวาของชินอิจิครับ
แลกกันแบบนี้นี่จะสกอร์ต่ำหรือเปล่าครับ เพราะว่าเห็นนำโชคชกมาสองไฟนี่น็อกทั้งสองไฟครับวันนี้เจอของจริง ดูว่าจะมียกห้าระฆังยกห้าจะดังหรือเปล่าเดี๋ยวก็ได้รู้ก่อนครับอ้าวแล้วครับขวามาก่อนครับชินอิจิ ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธมากขึ้น
ช่วงปลายครับยกแรกครับของทั้งคู่นะครับคู่ที่สองช่วงที่สองครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ YouTube Channel ของเพชรยินดีครับพยายามล้วงลำตัวไปแล้วครับหมัดขวาของชินอิจิครับ อ่าล้วงลำตัวคืนแล้วเตะขวาไปครับ นำโชคเตะขวามาชินอิจิ ซ้ายหน้าพยายามเนี่ยครับแต่อ่าหมดยกแรกก่อนครับ
ยกที่สองของมวยคู่ที่สองครับ นำโชคกับชินอิจิ ยกแรกก็โอ้ได้ดูช็อตมันๆหลายหลายครั้งครับหลายช็อตด้วยกัน ยกนี้เปิดฉากมานำโชคก็ยังคงมุ่งมั่นในการเดินครับ หมัดซ้ายแม่เก่งรอครับแต่จังหวะปล่อยจังหวะต่อยยังไม่มี ครับชินอิจิประเภทเข้าออกไวครับสปริงข้อเท้า footwork นี่โอ้ จัดว่าชั้นเซียนชั้นยอดครับนี่แหละครับดูการยืนมวยครับ อ้าวเตะมาก่อนครับนำโชควางแข้งซ้ายเติมเข้ามา ชินอิจินี่ประเภทดูการยืนมวยครับเข้าออกรวดเร็วครับ
ตามสไตล์นะครับกล้าเตะกล้าต่อยเข้าออกรวดเร็วครับ
เหมือนคุณเอกครับจีบใครในเขาออกไวนะฮะ
ญี่ปุ่นแต่ละคนฮะ เข้าไวนะครับแต่ออกไม่ไวนะครับ
อ้าวนะครับนำโชควางแข้งซ้ายไม่ได้ แหมชกกับชินอิจินี่อาจจะไม่หมดแรงครับแต่ปวดหัวแน่นอนครับเป็นมวยที่เขาออกไวนี่นะครับ สปริงข้อเท้านี่เรียกว่าพรับแป๊บพรับแป๊บครับ
อืม
ผิวไหวดังใส่น้ำมาแล้วครับเตะขวาแล้วผิวออกไปอีก ชกละเอียดครับวันนี้ชินอิจิ นำโชคต้องเดินถึงตัวครับไปยืนคุยไม่ได้ครับ ยืนคุยเดี๋ยวจะเป็นเป้านิ่งครับ
ขยับเข้าไปเลยครับนำโชคครับซ้ายครับลำตัว หมัดขวาหมัดซ้ายครับ อ่าหมัดเริ่มมารัวๆแล้วนะครับนำโชคครับ อ่าไม่ถึงครับหมัดที่สามโดนนะครับโดนลำตัวไปครับ อ้าวเจอเจอหมัดขวาของชินอิจิเหมือนกันครับแหม พยายามทุบหัวตัวเองภาษากายบอกมาดิมาเลยครับขอให้แลกอย่างเดียวครับ
โอ้นี่นะครับดูแกต่อยครับชินอิจิต่อยละเอียดครับจิ้มแล้ว จิ้มแล้วฉากออกจิ้มแล้วฉากออกนี่นะครับนำโชคก็พยายามบวกเหมือนกันโอ้แลกกันแบบนี้จากครบยกหรือเปล่าครับพี่น้องเดี๋ยวดูกันครับนี่นะครับเตะขวามาชินอิจิ นำโชคไม่สนใจครับอยากเตะเตะไปอยากต่อยต่อยไปครับขอตูมเดียวหนักๆครับเอา จะพลิกเกมยังไงครับนำโชค ต้องเดินหน้าต่อโอ้ยมาแล้วครับหมัดขวาเริ่มจะคลำเป้าเจอบ้างแล้วครับ
เตะขวามาครับชินอิจิครับ โดนขวาอีกแล้วอ้าวโดนถีบไว้ครับ นำโชคก็พยายาม มาสักครู่ก่อนหน้านี้พยายามเดินบทเดินเบียดเข้าไปครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับนำโชคครับ
นี่นะครับนำโชคพอหยุดแล้วก็เป็นชินอิจิครับลักเตะลักต่อยครับเอานำโชคต่อยลำตัวมา นานๆมาทีแต่ก็ยังดีมีดีที่ลูกหนักครับนำโชคบุญลานามวยไทยครับเอาชินอิจิจิ้มขวาคืน นี่นะครับเตะขวามา ชินอิจินี่ออกมาเนี่ยออกเป็นชุดครับ นำโชคยังไงต่อครับหมัดซ้ายยังไม่ค่อยได้ต่อยเท่าไหร่ตอนนี้ เริ่มขยับขยเกเดินเข้ามา ซ้ายขวามาอีกครับชินอิจินำโชคเตะซ้ายยังวืดวาดโอ้ยจิ้มลูกนี้ครับเข้าเป้าครับชินอิจิเอาละครับนำโชค จะเดินต้องรีบเดินตอนนี้ครับจะบวกต้องบวกตอนนี้แหละครับ ขยับเดินหน้าลุยต่อนำโชค หมดยกที่สองครับ นำโชคบุญลานามวยไทยเจอชินอิจิเอ็กซินิคอนยิมครับยกนี้มาแล้วครับเดินเร็วขึ้นครับนำโชคนี่แหละครับโอ้ยต่อยลำตัวเตะซ้ายไป ซ้ายล้วนๆจากเชียงใหม่ครับ ขยับขยับเดินโยกเข้าหาต่อชินอิจิไม่เป็นเป้านิ่งครับกระแทกขวาแล้ววนออกไปรอบๆนี่ครับเตะขวามานี่ครับแกดีดไปเรื่อยครับแข้งขวาของแกวางแข้งหน้าได้ดีครับเอาแล้วครับชินอิจิเตะแล้วฉากออกไปครับ
เนี่ยเล่นฉาบฉวยเก็บกินครับอ่าแต่นี่นำโชคครับ พยายามโชว์แล้วครับ ไปต้องฮึกเหิมขึ้นมาหน่อยครับนำโชคครับตอนนี้นี่แหม เอฟ ซี ทางแฟนเพจ Facebook มวยดอยพันดุบุญลานนามวยไทยที่รอลุ้นรอเชียร์อยู่ครับ
นี่ครับ
ต้องพยายามเร่งพยายามยกระดับขึ้นมาครับเนี่ยครับตัดเวทีเข้าไปครับปัดซ้ายต่อยลำตัวนำโชค
นี่นะครับต้องกระชับพื้นที่ครับนำโชค อยู่นอกไม่ได้อยู่ห่างไม่ดีครับ ไหลจีแล้วต้องเข้าไปครับนำโชค เอาละครับแม่ขยับพอหยุดปั๊บได้แข้งขวาก็ทักทายมาตลอดจากชินอิจิ เอาครับชินอิจิ ทิ้งหมัดขวามาขวามาอีกครับโอ้โหออกมาแต่ละครั้งนี่นำโชคเริ่มจะโต้ช้าลงไปพอสมควรครับ
โอ้ด้วยความใหญ่ความหนักด้วยครับบางทีโดนเข้าไปเนี่ย หมัดขวามาครับชินอิจิครับนำโชคขยับจะเอาคืนเจอแข้งขวาก่อนครับจะเอาคืนเอาคืนด้วยลูกอะไรดีได้ไม่ได้ครับเจอแข้งขวาอีกแล้วครับพยายามต่อยหมัดคืนก็ยังโดนไม่เต็มนะครับเอาแข้งซ้ายโดน
นี่นะครับเริ่มจะวางแข้งได้ดีครับนำโชค เดินได้ต้องเดินต่อครับนำโชค รอช้ารอนานไม่ได้ครับผลงานกำลังดีต้องเดินไล่จี้ต่ออ้าวเตะซ้ายเข้ามายังไม่ได้ เปิดฉากต่อครับนำโชค ชินอิจิก็พยายาม กระแทกยับซ้ายเป็นการเบรกเกมครับอ้าวเตะขวาเข้าไปอีก วางแต่ละครั้งนี่บังไม่ทันครับนำโชคเอาละครับจังหวะต้องแลกมา ต่อยหมัดก็ยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ครับ
สายหน้าครับพยายามยับยับกระแทกกระแทกเอาไว้ครับชินอิจิครับ โอ้ยนำโชคแหม่ไปเตะล่างแต่ตัวเองโดนข้างบนครับเจอแข้งขวาของชินอิจิอีกแล้วครับนำโชคนำโชคขยับเข้าไปครับ เตะซ้ายชินอิจิเตะขวามา
นี่ครับนำโชคท้อไม่ได้ครับเวลายังพอมีเหลือทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ อย่างแรกก่อนต้องขยันเดินมากกว่านี้ครับนำโชคต้องเพิ่มสปีดในการเดินแล้วครับ ขยับเดินโยกต่อเดินช้าชินอิจิมองเห็นก็จะลำบากครับ ไล่จี้ยังไล่ไม่จนกระดานครับนำโชคแหมออกอาการอึดอัดครับไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน เอายังไงดีครับนำโชคชกไปจินตนาการไปครับ จัดตัดพื้นที่ยังไงอ่าครับเตะขวามาได้มาหนึ่งดอกก็ซ้ายครับ ซ้ายนำโชคเริ่มจะทำงานได้ เดินเข้าหาอีกครั้งครับนำโชคอ้าวครับแม่ขยับโยกโดน เบรกเกมครับหมดยกที่สามครับพักสัก ผ่านไปสามยก เป็นทางด้านชินอิจิครับค่อนข้างจะอาวุธได้จุกจิกกว่ามายกนี้ครับนำโชคตัดสินใจจับได้ทันทีครับนอกสู้ไม่ได้มาลงที่วงในกันต่ออ้าวแล้วครับแม่ที่ไหนได้ครับ เริ่มจะจับได้แต่ชินอิจิก็สู้เขาตลอด สุดท้ายนำโชคเบียดกระชากไปครับลุกขึ้นมาสู้ต่อครับชินอิจิ อ่าครับยิงลำตัว ยิงหมัดลำตัวแล้วก็ชากเข้าไปครับนี่ครับโอ้ยต่อยล่างสลับบนสปีดหมัดก็ยังใช้ได้ครับนักชกจากชาวญี่ปุ่นรายนี้ครับ
พยายามต่อยดักไว้เรื่อยครับถีบไว้ด้วยครับชินอิจิครับนำโชคก็ขยับเข้าไปครับ กระชับกระชับเข้าไปครับ
โอ้ย โดนยับแล้วมีอาการอีกแล้วครับนำโชคนี่นะครับลูกจุกจิกจากชินอิจิวันนี้นำโชคจับทางไม่ได้เลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับพยายามหมุนออกข้างครับไม่เป็นเป้านิ่งมาคอยแยบไว้แล้วมีแข้งขวาครับพี่น้อยครับแต่ละแข้งเนี่ยโอ้โหมาเต็มเต็มคำดีเหมือนกันนะ
นี่นะครับก็ต้องยอมรับว่านาทีนี้นักชกจากญี่ปุ่นนี่แต่ละรายนี่อันตรายทั้งนั้นครับ
ครับผมอตล
เรียกว่าเขากำลังแข่งกันทำผลงานครับ นี่นะครับโอ้ยแข่งมาซ้ายขวาโต้ขึ้นมาจากชินอิจิครับ ยังไงต่อครับนำโชค อยากจะเป็นผู้ชนะ จินตนาการกับอาวุธต้องมาพร้อมกันแล้วนะครับคุณเอกครับ
โอ้โหเจอขวาอีกแล้วเจอขวาอีกแล้วครับ ซ้ายซ้ายพยายามเตะคืนไปครับนำโชคครับ หลวมนะครับเมื่อสักครู่ครับแต่ไม่ได้โดนสวนครับ ขยับเข้าไปครับ นำโชคคือยังไม่ยอมอยู่แล้วครับ คือคือค่ายบูรณามวยไทยไม่ไม่ค่อยยอมใครง่ายๆอยู่แล้ว
ไม่มียอมครับ ใจสู้เกินร้อยแน่นอนครับแต่จังหวะยังขาดขาดเกินเกิน เอาละครับ นำโชคเตะไปออกอาการล้าเหมือนกันครับน่านะครับเตะซ้ายได้มาหนึ่งดอก ไม่เป็นไรครับโอกาสยังพอมีครับ
โอ้โหแข้งขวาครับ แข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โหดูแต่ละลำเต็มๆเหมือนกันนะ นำโชคขยับเข้าไปครับ โดนขวาอีกแล้ว อืม
โอ้โหนี่ภาษาบ้านๆแล้วว่าเตะไม่เลี้ยงครับวันนี้
ครับผม
ขยับปุ๊บโดนปั๊บขยับปุ๊บโดนปั๊บครับ นานๆจะได้มาสักทีหนึ่งครับนำโชค อ่าก็ยังมี เอฟ ซี คอยเอาใจช่วยครับเอาละครับแต่ขยับนี่แหละครับ ขยับทีไรนี่ ทางด้านชินอิจินี่เก็บกินตลอดครับ เก็บรายละเอียดได้ดีครับ พลาดเมื่อไรหลวมเมื่อไหร่ก็โดนจิ้มโดนจ้วงเมื่อนั้นเหมือนกัน
พยายามเนี่ยครับจะทำเหมือนกันเลยครับนำโชคครับ <laughs> อ่ะแต่มีความความความต่อเนื่องด้วยครับ เจอแข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โหเตะทีนึง
โอ้โหเตะหมุนแล้วลูกนี้ เอียงไปเอียงมาครับรับแข้ง อ้าวครับเตะขวามาอีกสายมายังไม่ได้ครับพลาดเป้าเหมือนเดิมหมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่
อ่ะเดี๋ยวดูครับว่าแหม ยกนี้ของนำโชคจะฮึดแบบไหนครับจะต่อยก็โดนศอกดักมาอีกครับนำโชค ยังสู้อยู่ครับโดนหิ้วคอซะแล้วครับ
นี่ครับนำโชคกระโจนเข้าหาครับพยายามทิ้งหมัดซ้าย จะพลิกเกมด้วยหมัดนี่แหละครับนำโชค วงในมีศอกสลับอีกกระชากทิ้งไปครับแหมลูกนี้ไม่ปั้มแล้วครับรอลุ้นหมัดลุ้นศอกล้วนๆครับนำโชควิ่งเข้ามาหา นี่นะครับพอวิ่งแล้วกลายเป็นมวยสเปซสปาก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยต้องมีสักหมัดที่เข้าเป้า
คือจะแพ้จะชนะไม่รู้ครับ แต่ผมเชื่อว่ากุศโลบายของอาจารย์บุญนำเกศบุษบานี่คือต้องสู้อย่างเดียว
ใช่ครับแพ้ชนะไม่มีใครว่าครับ
ต้องสู้ครับ ต้องสู้ครับ
ขอเพียงสู้ให้เต็มที่นี่แหละครับนำโชคโอ้โดนโบหมัดอีกโดนแล้วมีอาการทันลาครับแต่ไม่เป็นไร
แล้วเขาก็สู้ครับ
ลุ้นกันต่อครับนำโชค เดินหน้าลุยครับจิ้มหมัดซ้ายเข้าไปสายเติมเข้าไปอีก ชินอิจิก็ยกกาดสูงๆครับปลอดภัยไว้ก่อนครับ เซฟอย่างเดียวตอนนี้ชินอิจิ ไม่จำเป็นก็ไม่แลกแล้วครับ
สู้ต่อไปครับนำโชคครับ ก็ชื่นชมในหัวจิตหัวใจนะครับ แล้วก็ชมเชยไปยังชินิจิด้วยครับแบบโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
วันนี้มาดีมาดี
เออปกติ
มาเครื่องบินครับมาดี
ครับผม
คงจะไม่มีใครนั่งรถทัวร์มาจากญี่ปุ่นนะ
ดีไม่บอกว่าเดินมา
ถือว่ามาดี
ชกเพชรยินดีไฟแรกไหมครับชินิจิ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้ว
รอดูว่าพิกัดนี้ครับ พิกัดนี้
ร้อยสิบแปดไหมเนี่ยอืม
ร้อยสิบแปด ไฟหน้าเจอใครดี
ครับผม
นี่คือคำถามครับ
จัตุรัส
จตุรัสร้อยยี่สิบสามยังต่ำครับ
ครับผมเพชรบุญช่วย
เพชรบุญช่วยก็ร้อยยี่สิบห้าครับ
ครับผม
เอาก็ <laughs> เอาใครดี มันต้องมีตัวชกนะฮะ ไม่เกินกำลังของทีมงานเพชรยินดีอยู่แล้ว โอ้ยลูกถีบลูกนี้ หน้าลอยไปลอยมาครับนำโชค วันนี้ดูแล้วแหละโชคไม่ค่อยจะเข้าข้างนะครับ แต่ก็ได้เห็นถึงความ
สู้
เป็นนักสู้นะครับ
ครับ
แพ้แบบนี้ไม่ว่ากันครับ
สู้สู้สู้
เจอคนที่เก่งกว่าเราก็จะต้องมีสภาพนี้แต่ วันหนึ่งถ้าเราไม่ท้อ ก็ต้องเป็นผู้ชนะบ้างเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
ลุยไปครับนำโชคครับชินอิจิก็พยายามถีบดักเอาไว้ครับ
อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายครับ อีกสามสิบวินาที นำโชคก็ยังคงมุ่งมั่นในการเดินครับ คำว่าท้อแท้คำว่าท้อถอยไม่มีเด็ดขาดกับนักชกรายนี้ สู้ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันครับขอเพียงสู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
บวกไปก็เจอเนี่ยครับบวกคืนมาครับ อ่ะหมดยกสุดท้ายครับ
ไปอย่างสวยงามครับ นี่นะครับจับตาดูไฟหน้าเจอใครดีครับ ในเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์